สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็จวนป้อแม่พี่น้องมาจ้วยผมปั่นแปลงนานะครับ เป๋นแปลงวางถาดเพาะกล้านะครับ หรือว่าแปลงเพาะกล้านะครับ แปลงเพาะกล้าตี้ใจ๊กับรถดำนานะครับ ตี้เป๋นถาดเป๋นถาดไว้นะครับ ตั๋วนี้ยังบ่เสร็จเตื้อครับ แปลงนี้ยังบ่เสร็จเตื้อนะครับ ก็ใจ๊รถปั่นนะครับ มาดูแปลงตี้เสร็จแล้ว แล้วก็วางไว้แล้วนะครับ ผมวางต๋อนเจ๊านี่ไปชุดนึ่งแล้วนะครับ นะครับ ปั่นแปลงนี้เสร็จแล้วครับ หลังจากตี้เสร็จแล้ว เฮาก็เอาน้ำใส่ไว้หื้อเต็มๆ เลยนะครับ นะครับ ไปดูแปลงตี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงนี้ยังบ่เสร็จเลยครับ ยังปั่นบ่เสร็จเลยนะครับ ยังปั่นไม่เสร็จเลย ถ้าปั่นเสร็จก็เอาน้ำเข้าแจ่ไว้จี้เลยนะครับ นะครับ ไปดูแปลงตี้ผมวางไว้นะครับ วางถาดไว้เรียบร้อยแล้ว ว่ามีลักษณะหน้าต๋าเป๋นจาใดนะครับ ตั๋วนี้แหมสองแปลงนะครับ นี่ไถปั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ มาดูครับ นี่ครับ นี่ผมได้วางถาดเพาะกล้าไว้แล้วนะครับ ถาดเพาะกล้าก็ตี้หันเป๋นสีฟ้านี่ผมใจ๊สแลนนะครับ กั๋นนกมาจิกกิ๋นข้าวตี้ยังงอกยังบ่เป๋นต้นด้วยนะครับ ยังบ่พอครับ นะครับ ก็จะเป๋นถาดเป๋นถาดจี้ในขนาดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะมีความงอกเหมือนถั่วงอกน้อยๆ ครับ นกสามารถจิกกิ๋นได้นะครับ ผมก็ต้องใจ๊สแลนคลุมไว้จี้นะครับ นี่ลงไว้ชุดนึ่งแล้วล่ะครับ ต๋อนเจ๊านี่ครับ ลงไว้หนึ่งชุดแล้วครับ ครับ ลักษณะของแปลงเพาะกล้านะครับ หลังจากตี้เฮาไถเตือกไว้แล้วก็เอาน้ำเข้าใส่ไว้จี้นะครับ นี่ก็ไถเตือกไว้ประมาณได้ 6-7 วันแล้วครับ พร้อมตี้จะรอถาดเพาะกล้าตี้พร้อมตี้จะลงนะครับ นี่ครับ แปลงปู๊น ไฮ่ปู๊นก็พร้อมแล้วนะครับ แต่นี่ก็เตรียมพร้อมไว้แหมหนึ่งไฮ่นะครับ ตั๋วนี้ก็ยังบ่เสร็จเตื้อนะครับ เฮาต้องสำรองไว้เรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ มาดูนะครับ นี่ครับ ก็ไถปั่นแล้วก็น้ำแจ่จี้นะครับ นี่ได้ประมาณ 1 อาทิตย์แล้วครับ 7 วันแล้วนะครับ ถาดเพาะกล้าเป๋นในลักษณะเป๋นจาใดครับ นี่ครับ ตั๋วนี้เป๋นถาดเปล่านะครับ ถาดเปล่ายังบ่ได้เพาะด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิธีเพาะกล้าหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นนะครับ ใจ๊กับรถดำนานะครับ ใจ๊กับรถปลูกนานะครับ หลังจากตี้ลูกก๊าเอาข้าวมาหื้อผมเพาะ ผมก็เพาะหื้อแล้วก็มาวางไว้จี้นะครับ เมื่อถึงเวลาปลูกนะครับ ผมก็ม้วน ม้วนม้วนใส่รถเลยนะครับ นี่ครับ ต่างรถเข้ามานี่ ถอยรถเข้ามาเลยนะครับ ก็ม้วนกล้าตรงนี้ขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นใส่รถไปพร้อมรถดำนานะครับ เมื่อไปถึงนาลูกก๊า ผมก็หามกล้าแล้วก็ปักดำไปปลูกหื้อลูกก๊าเลยนะครับ จะมีตารางก๋านปลูกไว้ทุกล็อตเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะปลูกวันตี้ 15 มิถุนานะครับ ตัวนี้เป๋นข้าวหนาน 59 นะครับ ข้าวหนาน 59 เป๋นข้าวต้นเตี้ยนะครับ ผมจะไว้อายุในก๋านเพาะจ๋นเถิงปลูกนี่นะครับ 18 วันนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ถ้าเป๋นข้าว กข 6 สูงผมไว้ 15 วันนะครับ ถ้าข้าวต้นเตี้ยผมไว้ 18 วันนะครับ ถ้า 15 วันนะครับ เปิ้นเตี้ยเกินไปครับ เวลาปลูก เวลาปักดำ น้ำลึกก็จะจ๋มน้ำครับ จะทำหื้อต๋ายได้นะครับ ถ้า 18 วันก็จะยาวขึ้นมาแหมน้อยนึ่งก็โอเคอยู่นะครับ นี่ครับ พอลักษณะของแปลงเพาะกล้าเป๋นจาอี้นะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็เป๋นคลิปสั้นๆ นะครับ ตี้ปาป้อแม่ปี้น้องมาผ่อวิธีเตรียมแปลงเพาะกล้านะครับ วางถาดเพาะกล้าสำหรับรถดำนานะครับ สำหรับรถปลูกนานะครับ นี่ยังบ่เสร็จเตื้อครับ แปลงนี้บ่เสร็จเตื้อครับ แปลงนี้เสร็จแล้วขอเอาน้ำใส่ไว้จี้นะครับ นะครับ คลิปนี้ขอบคุณป้อแม่ปี้น้องจุ๊ผู้จุ๊คนนะครับ ตี้คอยติดต๋ามคลิปของผมนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่เน้อครับ ขอบคุณครับ